แหมควันหลง Star Wars มาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังฮิตมากกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับทาง Gadget มาโชว์นะครับ .com นะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับ ของขวัญวันเกิดแปลกๆแล้วกันครับอันนี้ ชุบอันนี้ที่เห็นก็คือ ดาบ Star Wars Lightsaber นะครับ ดูแล้วก็ ก็สีสวยดีครับ สีเขียวนะครับ แต่สีใสนี่มันอะไรนะมัน เฉยๆอะสีใสๆเนี่ย เอ๊ะยังไง แต่เห็นดาบเขาเล่นกันมีสีน้ำเงินสีแดงนี่นะ ทำยังไงดีอะ ชึบ เปิดสิครับอ๋อ มาแล้วนะครับ ดาบ Star Wars Lightsaber ฟิง อันนี้สีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็แน่นอนครับ ก็ต้องเป็นสีแดงครับ ต้องเป็นฝั่งผู้ร้ายนะครับ สีน้ำเงินฝั่งพระเอกนะครับ แต่ส่วนตัวเห็นสีแดงก็ชอบครับ ชอบสีแดง สวยดีอะครับ อันนี้มาดูตอนเปิดไฟนะครับ ก็ยังสว่างขนาดนี้นะครับ แล้วถ้าเราปิดไฟล่ะ อ๋อ โอ้โห ไม่ต้องกลัวหลงกันเลยทีเดียวนะครับ สว่างขนาดนี้นะครับ ไปกินโรงอาหารอะไรอย่างนี้ก็แบบโหหันมามองแน่เลยนะครับ เขาบอกไอ้นี่บ้า อ๋อไม่ใช่ เขาบอกโหโคตรเท่เลยอ่ะ นี่มันหลุดมาจากในหนังเลยป่ะครับเนี่ย อันนี้เราก็มโนนิดนึงนะครับ เขาอาจจะแซวอะไรก็ช่างเขานะครับ ก็ เราชอบของเรานะครับ เปิดไฟเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เปิดปิดสวิตช์ไฟได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดคลิกลงไป มันก็จะปิด ชึบเปิดอะไรอย่างนี้นะครับ วิธีใส่ถ่านนะครับ ก็อยู่ข้างล่างนี่นะครับ มันก็จะดันออกมาเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างได้ หามุมหาเหลี่ยมอยู่นะฮะ ชึบปึ๊บปึ๊บ นี่นะฮะ ชึบ ก็ ผลักเข้านะครับ ก็ปิดผลักขึ้นก็เปิดนะครับ แล้วก็จะเห็นถ่าน กระดุมนะครับ 4ก้อน ก้อนนี้แถมไม่ให้นะครับถ่านนะครับ แถมให้8ก้อนนะครับ แหมตอนแรกก็คิดว่าเป็นสำรองนะครับ ไม่ใช่ มันมี2อันนะครับ ก็เลยแถม8ก้อนนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับกำลังหาของขวัญจับฉลากปีใหม่กันเลยนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับโหถ้าเอาไปจับฉลากนะครับใครได้ไปนี่กรี๊ดเลยครับ มึงให้กูทำไมวะ <laughs> อันนี้นะครับก็โอ้โห ก็ Star Wars นะครับพอดีหนังจะเข้าด้วยนะครับ แล้วเขาบอกว่าหนังรอบนี้ทำได้ดีมากนะครับ10เต็ม10คะแนนกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสต้องไปดูให้ได้นะครับ นี่ก็ถือตะเกียบไปหาอะไรกินหน้าโรงหนังหน่อยนะครับโอ้โหเขาแบบโอ้ย มัน เฟี้ยวฟ้าวจริงเลยอ่ะ สีเขียวนี่ ผมใช้เองนะครับพอดี ใช้กินก๋วยเตี๋ยวที่บ้านนี่แหละครับ ก็ตัวนี้นะครับหาซื้อได้ที่ gadgetmashow.com นะครับก็ตามชื่อเว็บนะครับไม่ว่าจะการเปิด คลิปมาหรือท้ายคลิปนะครับก็มีบอกชื่อเว็บอยู่นะครับ ส่วนราคานะครับเดี๋ยวติดตามดูได้ตรง description นะครับหรือข้อความด้านล่างนะครับ เพราะว่าหลายคนดูเสร็จนะครับหาซื้อได้ที่ไหนราคาเท่าไหร่ ก็ดูนิดนึงนะครับเราเขียนแจ้งไว้ให้หมดแล้วนะครับ ส่วนใครนะครับที่ชอบนะครับการรีวิวของเล่นแปลกๆไฮเทคอะไรทำนองนี้นะครับก็กด Subscribe นะครับมุมขวาล่างตรงนี้นะครับฮะ ก็กดแล้วก็เดี๋ยวคลิปใหม่ๆที่เราทำออกมาก็จะอัปเดตเสิร์ฟถึงอีเมลคุณเลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฟิง